สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะส สามจุดหนึ่ง นะคะ เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์นะคะ วิเคราะห์ วิจารณ์ คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ส สามจุดสอง นะคะ เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างนาฏศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมนะคะ เห็นคุณค่าของนาฏศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยและสากลนะคะ ส่วนตัวชี้วัดนะคะ ส สามจุดหนึ่ง นะคะ ม สองทับสาม นะคะ วิเคราะห์การแสดงของตนเองและผู้อื่นโดยใช้นาฏยศัพท์ หรือศัพท์ทางการละครที่เหมาะสมนะคะ ส สามจุดสอง นะคะ ม สองทับสอง นะคะ ระบุหรือแสดงนาฏศิลป์ นาฏศิลป์พื้นบ้าน ละครไทย ละครพื้นบ้าน หรือมหรสพที่เคยนิยมกันในอดีตนะคะ ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อธิบายประวัติและประเภทของการรำได้นะคะ ส่วนสาระสำคัญนะคะ รำนะคะ คือการแสดงที่มุ่งเน้นความสวยงามในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เป็นการแสดงฝีมือในการร่ายรำที่เน้นการใช้แขน มือ และท่าทางต่างๆนะคะ รำแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คือ รำเดี่ยวและรำคู่นั่นเองนะคะ รำนะคะ หมายถึงศิลปะแห่งการร่ายรำนะคะ มีผู้แสดงตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง คนนะคะ มีลักษณะการแต่งกายรูปแบบของการแสดงนะคะ ไม่เล่นเป็นเรื่องราว อาจมีบทขับร้องประกอบการรำเข้ากับทำนองเพลงดนตรีนะคะ มีกระบวนท่ารำที่อ่อนช้อยงดงามนะคะ เช่นการรำเดี่ยว การรำคู่ การรำอาวุธนะคะ การรำจะต่างจากระบำนะคะ เนื่องจากท่ารำนะคะ มีความเชื่อมโยงสอดคล้องต่อเนื่องกันนะคะ และเป็นบทเฉพาะสำหรับผู้แสดงนั้นๆนะคะ เช่น รำแม่บทนะคะ รำวงมาตรฐาน รำพายชุมพล รำเชิญพระขวัญนะคะ รำแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง คือรำเดี่ยวนะคะ สอง รำคู่ และ สาม รำอาวุธนะคะ เราจะมาดูรำเดี่ยวกันนะคะ การรำที่มีตัวละครหลักเพียงตัวเดียวนะคะ ซึ่งชื่อชุดการแสดงมักจะบอกชื่อตัวละครไว้อยู่แล้วนะคะ เช่น ฉุยฉายทศกัณฐ์ลงสวนนะคะ ฉุยฉายมานพ ฉุยฉายเบญจกายนะคะ ฉุยฉายวันทอง ฉุยฉายพราหมณ์ ฉุยฉายยอพระกลิ่นนะคะ ฉุยฉายหนุมานทรงเครื่อง ลงทรงโทนนะคะ อิเหนาแต่งตัวนะคะ บุษบาชมสาร และ พระลอลงสวนนะคะ เรามาดูตัวอย่างรำเดี่ยวกันนะคะ ก็อย่างเช่น ฉุยฉายวันทองนะคะ และฉุยฉายพราหมณ์นะคะ อันนี้ก็คือการรำเดี่ยวนะคะ ส่วนรำคู่นะคะ การแสดงของตัวละครที่รำเป็นคู่นะคะ สองคนนะคะ มีท่ารำที่สอดคล้องในบทบาทเดียวกัน ท่ารำและการร่ายรำที่มีตัวละครหลักสองตัวนะคะ ที่รำตามบทหรือกระบวนท่าซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่กระบวนท่าได้ถูกรังสรรค์ให้มีความเป็นเอกนัยเดียวกันนะคะ อย่างงดงามก็เช่น รำสุภลักษณ์อุ้มสมนะคะ ซึ่งมีตัวละครหลักก็คือนางสุภลักษณ์และพระอุณรุตนะคะ รจนาเสียงพวงมาลัยนะคะ มีตัวละครหลักก็คือนางรจนาและเจ้าเงาะนะคะ หรือบางชุดการแสดงก็ไม่ระบุชื่อตัวละครนะคะ เช่น รำกิ่งไม้เงินทองนะคะ รำปะเลงนะคะ เป็นการรำเบิกโลงอย่าง โบราณที่ใช้ผู้แสดงเป็นคู่นะคะ แต่อาจมีจำนวนมากกว่าหนึ่งคู่นะคะ เช่นเดียวกับระบำเทพบันเทิงนะคะ ระบำไตรรัตน์ ระบำสีนวลนะคะ รำสีนวลนะคะ หากใช้ผู้แสดงเพียงหนึ่งคู่ก็จะเรียกว่ารำคู่เช่นกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างการรำคู่นะคะ ก็อย่างเช่นหนุมานจับนางเบญจกายนะคะ รจนาเสียงพวงมาลัยนะคะ รำอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นรำคู่นะคะ คือรำสองคนนะคะ การรำอาวุธนะคะ การไร่รำที่ปรับปรุงมาจากการไหว้ครู อาวุธต่างๆนะคะ ของโบราณเช่นกระบี่กระบองนะคะ ดาบเดี่ยว ดาบสองมือนะคะ พองไม้สั้น ซึ่งผู้แสดงจะมีสองคนนะคะ ร่ายรำอวดฝีมือและความสามารถในการใช้อาวุธต่างๆนะคะ เพื่อต่อสู้กัน การแต่งกายนะคะ ก็แต่งกายแบบนักรบโบราณนะคะ ใช้เครื่องดนตรีประกอบปี่ ประเภทปี่นะคะ ใช้เครื่องดนตรีประเภทปี่และกลองประกอบการแสดงนะคะ บางครั้งจะเรียกว่าศิลปะป้องกันตัวนะคะ นอกจากนี้ยังมีการรำอาวุธในละคร ซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะ ทั้งกระบวนท่า ทั้งกระบวนการ ทั้งกระบวนท่ารำนะคะ ที่เน้นความงามอย่างท่ารำในละคร แต่งกายงามตามแบบละครนะคะ แต่งตัวละคร แต่ตัวละครใช้อาวุธนะคะ เช่น หอกซัดหรือกริชนะคะ ในการแสดงละครในเรื่องอิเหนานะคะ การรำอาวุธนะคะ ก็อย่างเช่น รำดาบสองมือนะคะ มาถึงสรุปบทเรียนกันนะคะ รำนะคะ แบ่งเป็นรำเดี่ยว รำคู่ รำอาวุธนะคะ การรำเป็นการแสดงที่เน้นฝีมือของผู้แสดง โดยเฉพาะการรำเดี่ยวนะคะ ส่วนการรำคู่จะต่างจาก ระบำตรงที่ ท่ารำจะไม่เน้นความเหมือนของผู้รำทั้งสองคนนะคะ แต่จะเน้นความสอดคล้องกลมกลืนในท่ารำระหว่างตัวละครทั้งคู่นะคะ รำอาวุธคือการแสดงที่ใช้อาวุธ เป็นอุปกรณ์หลักในการแสดงนะคะ สำหรับใบงานในเรื่องนี้นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ การรำคืออะไร แบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ